สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับไฟฉาย ASTROLUX ED01 นะครับนะสีเขียวสวยเลยนะครับนะ ตัวนี้เป็นไฟฉาย ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ใช้แบตเตอรี่ 18650 นะครับ ความสว่างก็ราวๆ 1,257 ลูเมนได้นะครับนะทำนองนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ที่คำอธิบายวิดีโอนะครับนะ ก็ นี่คือลักษณะของเลนส์นะครับเขาไม่ได้ใช้ โคมแบบอลูมิเนียมนะครับเขาใช้เลนส์นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้ จะคล้ายๆกับที่ใช้ใน Wuben คล้ายๆกับที่ใช้ใน Klarus นะครับ E1 หรืออะไรประมาณนี้ นะครับ ลักษณะแสงที่ออกจากเลนส์นี้ผมชอบมากนะก็คือมันจะพุ่งแล้วติดกว้างนะครับใช้ในการเดินป่าได้ดีเลยนะครับ ไปดูแบตเตอรี่ <coughs> ดูแบตเตอรี่กันนิดนึงนะครับ เสียงไม่ค่อยดีนะครับ ขอโทษด้วยครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบต18650 พอดีผมใส่ของ Workhorse ไว้นะครับนะ ฝาท้ายนะครับ จะ มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า มันจะมีแสงด้วยนะครับเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เป็นแดงเป็นเขียวเป็นอะไรพวกนี้นะครับ การชาร์จนะครับตัวนี้ นะครับเขาจะมี USB-C อยู่ที่คอนะครับนะซึ่งมันถอดหัวได้นะครับนะ ถอดหัวออกเลยได้แบบนี้เห็นไหมครับนี่ ถ้าเราเสียบชาร์จปุ๊บนะครับจะมีแสงสีเขียวแสงอะไรพวกนี้บอกสถานะการชาร์จนะครับนะ เนี่ยครับ โอเคนะครับ เป็นไฟฉายที่ใช้งานง่ายครับมีทั้งหมดอยู่ประมาณ 3 4 5 โหมดนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแสงดูก่อนเนาะโอเคนะครับอันนี้ก็คือโหมดแสงปกตินะครับ มันเหมือนต้องกด2ครั้งนะมันถึงเปลี่ยนนะครับอันนี้ RGB ครับ ข้อดีคือมีแสง RGB ด้วยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือแสงระดับต่ำสุดนะครับนะ โอเคนะครับข้อเสียคือผมมองว่าแสงระดับต่ำสุดเนี่ยต่ำมากนะครับนะ แล้ว พอมันไประดับกลางนะครับลองดูนะครับเนี่ยมันสว่าง มากเลยนะครับคือช่องว่างระหว่างระดับต่ำสุดกับระดับกลางเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นไปได้เขาควรจะเพิ่มอีกสักนิดนึงอาจจะเป็น200ลูเมนหรืออะไรพวกนี้อันนี้มันน่าจะกระโดดมาประมาณสัก500กว่าได้นะครับนะโอเคนะครับ กดประมาณ2ครั้งเนี่ยอันนี้ไประดับสูงสุดแล้วนะครับนะ ถ้าอยากจะได้สโตรบก็ต้องกดท้าย2ครั้งครับรัวๆนะครับ ผมว่ามันกดยากนิดนึงนะโอเคนะครับเนี่ยได้แล้ว นะครับก็มีโหมดใช้งานประมาณนี้นะครับนะ โอเคนะครับ ทำนองนั้นนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูแสงกันเลยครับโอเคครับ โอเคครับทุกท่านนี่คือแสงระดับ โลนะครับต่ำมากนะครับต่ำมาก บอกเลยว่า <laughs> ใช้เดินป่าไม่ได้แน่นอนครับใช้ในเต็นท์นี่โอเคนะครับนะผมจะเปลี่ยนไปที่ medium นะครับแล้วดูนะครับว่า medium มันห่างจากตรงนี้ขนาดไหนนะครับปั๊บปั๊บนี่ครับเห็นไหมครับ ดูแสงระดับ medium ครับ แสงระดับ medium นี้ขี่จักรยานได้เลยครับเดินป่าได้สบายนะครับอย่างที่ผมบอกคือช่องว่างระหว่าง low กับ medium มันเยอะเกินไปนะครับเขาน่าจะแก้ไขตรงนี้นิดนึงนะครับจริงๆแล้วแสงสว่างเนี่ยเป็น4โหมดไปเลยนะครับ low medium high turbo นะครับประมาณนั้นนะครับนะ แต่ก็โอเคครับนะ แสงสวยเลยนะครับนะมี spot ตรงกลางพุ่งนะครับนะแต่ตรงกลางมันจะเหมือนจะติดขอบดำๆนิดนึงนะครับ แต่ว่า spill เนี้ยแบบเต็ม2เลนของถนนคอนกรีตเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับ แสงกว้างมากพุ่งได้ประมาณสักจากระยะตรงนี้ผมเห็นราวๆ50 เมตรได้นะครับนะ เดี๋ยวเราไปดูแสง โหมดสูงสุดนะครับนะคราวนี้ ต้องกดประมาณ2ครั้งครั้งแรกมันเหมือนกับ ทำไมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับนะมันไม่ยอมเปลี่ยนก่อนนะครับนะแล้วอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะเริ่มเปลี่ยนนะครับนะ อันนี้คือแสงระดับสูงสุดนะครับนะจากที่ผมลองนะครับ ไฮนี่ก็จะอยู่ได้ประมาณสักนาทีหนึ่งได้นะครับแล้วก็จะ drop มาที่ระดับกลางนะครับนะ ทำนองนั้นเห็นไหมครับโอ้แสงมันดีมากเลยคือมันพุ่งแล้วก็มันกว้างอะนะครับมันกว้างมากนะครับ ผมมองนะมันเหมาะเป็นไฟสำหรับจักรยานได้เลยนะครับไอ้ขอบดำๆที่เห็นตรงกลางเนี่ย ปกติเนี่ย เลนส์ตัวนี้ผมว่ามันจะไม่มีขอบดำๆนะผมคิดว่าน่าจะเป็นกับหลอดไฟ นะครับนะที่ทำให้เกิดตัวสีขอบดำๆตรงนั้นขึ้นมานะครับนะ เนี่ยตอนนี้มันเริ่ม drop แล้วนะครับเห็นไหมครับ พอเราราวเกือบๆนาทีอะไรประมาณนี้นะครับถึง drop แล้วก็มาอยู่ที่ medium นะครับแต่ความสว่างนั้นก็ยังดีอยู่นะครับนะ ทีนี้การที่ว่ามันต้องกด2ครั้งเนี่ยนะครับเพื่อเปลี่ยนโหมดเนี่ยผมว่ามันเหมือนกับพอเรากดไปครั้งหนึ่งใช่ไหมครับมันยังไม่เปลี่ยนแต่ว่ามันเหมือนการ refresh นะทำให้แบบว่า ระดับแสงมันกลับมาแรงเหมือนเดิมอะผมลองกดดูนะครับนะ ปั๊บเห็นไหมครับอย่างเงี้ยนะครับนะ มันกลับมาแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับนะ ป่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปในป่ากันดูครับสักนิดนึงนะครับ อันนี้ยังอยู่ที่โหมดแรงสุดนะครับนะ เห็นไหมครับ โอ้แสงมันใช้ในป่านี่ดีเลยครับนะ ถือ เดินป่าสบายเลยครับ นะ ก็สิ่งที่ต้องแก้ไขก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับช่องว่างระหว่าง โหมดต่ำนะครับแล้วก็โหมดกลางเนี่ยค่อนข้างจะเยอะไปหน่อยนะครับนะ แล้วก็ถ้าจะอีกอย่างหนึ่งก็คือผมรู้สึกว่าโหมด High มันก็ drop ไวไปนิดนึงนะครับนะน่าจะ ลากได้แรงและนานกว่านี้หน่อยก็จะดี นะครับนะเนี่ยตอนนี้มัน drop แล้วนะครับเนี่ย drop มาประมาณ medium แต่ว่าบอกเลยว่าใช้งานจริงได้ครับนะขี่จักรยานยังได้เลยนะครับนะ medium เท่าที่ผมลองเนี่ย มันก็คงที่นะไม่ร้อนแล้วก็ไม่ได้ drop อะไร นะครับนะ ถือว่าโอเคมากเลยครับนะ เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้ถือว่าดีนะครับเนี่ย มันก็ โอเคเลยครับ นะยังอยู่ในระดับที่ใช้งานได้นะครับลากได้ยาวๆนะครับหัวร้อนไหมแค่อุ่นๆครับอุ่นนิดนึงนะครับ นะ อ๋อแล้วก็ในตัวของหลอดไฟนะครับนะมันชื่อหลอดอะไรผมจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า ไม่เคยใช้หลอดนี้มาก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขาทำตัวที่อุณหภูมิแสงมันอุ่นกว่านี้หน่อยจะดีตัวนี้มันออกจะค่อนข้างขาวหน่อยนะครับนะถ้าสัก 5,000K นี่สวยเลยนะครับนะสวยมากเลย นะครับ เดี๋ยวผมขอปิดไฟฉายนิดหนึ่งนะครับนะผมอยากจะให้ดูที่สวิตช์ท้าย เห็นไหมครับสวิตช์ท้ายเนี่ย มันมีแสงนะครับ RGB เหมือนกันนะครับนะ ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับนะ มันก็ทำให้เราสามารถมองเห็นไฟฉาย ในตอนกลางคืนได้นะครับนะอันนี้คือข้อดีนะครับ อันนี้ผมเปิดมาใหม่เนี่ยมันก็กลับมาสู่โหมด High นะครับนะเพราะว่าเมื่อกี้เราเดินจากโหมด High จนมัน drop ลงมานะครับนะ แต่เนื่องจากราคาที่มันไม่แพงมากนะเห็นอยู่ใน พวกออนไลน์ทั้งหลาย 700-800 ผมว่ามันก็โอเคนะครับอ๋อเขาให้ท่อสั้นด้วยนะครับ เขาให้ท่อสั้นด้วยนี่คือข้อดีเลยนะครับนะ แต่ท่อสั้นเหมือนกับจะใส่คลิปไม่ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ถ้าเป็นไปได้เนาะท้ายแม่เหล็กของมันเนี่ยมันน่าจะทำเป็นท้ายแม่เหล็กนะครับนะ ที่ดูดยึดติดอะไรได้เนี่ยจะดีเลยนะครับนะ การเปลี่ยนโหมดก็รู้สึกจะยากนิดนึงเพราะว่ามันจะต้องกด2ครั้งนะครับนะ ประมาณนั้นเห็นไหมครับเนี่ยมัน drop แล้วนะครับนะ อาจจะประมาณสัก ภายใน1นาทีเนี่ยมันเริ่ม drop ลงมาแล้วนะครับนะ ทำนองนั้นแต่ก็ ใช้ในการเดินป่าได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับเห็นไหมครับนี่ เรายังเดินป่าได้สบายนะครับ ในโหมดที่ โหมดแรงสุดเนี้ยตัวนี้แล้วที่มัน drop แล้วนะครับนะ ปุ๊บนี่เร่งขึ้นมาใหม่นะครับ ผมว่าก็ จับที่หัวดูโอ้ยไม่ได้ร้อนอะไรเลยครับนะ แค่อุ่นๆนะครับ แต่ว่ามันก็ drop ไวไปนิดนึงนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน ก็ เกี่ยวกับไฟฉายASTROLUX ED01 ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับนะ โดยรวมผมว่าก็ในราคานี้มันก็ไม่ได้แรงมากอะ ถือว่าน่าใช้งานอยู่นะครับนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับนะฝากกดไลค์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน สวัสดีครับ